เราใช้ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยการที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักวิธีการ กลับคืนสู่ธรรมชาติ ก็คืออยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะเราจ้างคนว่างงานเนี่ยพนักงานทั้งหมดเนี่ยเป็นคนในพื้นที่
เราได้ทำงานใกล้บ้านครับทำให้มีเวลาในการดูแลครอบครัวนะครับ
ได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้อยู่กับลูกได้อยู่ดูแลท่านในยามแก่เฒ่าด้วยค่ะ
แล้วก็เราได้มีรายได้ให้กับครอบครัวเราค่ะ ก็มีความสุขอยู่กับสวนกับผักนะคะ
เริ่มต้นเนี่ยเปิ้ลมาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยชวนชาวบ้านมาเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เชื่อไหมคะมีคนมากี่คน ศูนย์ค่ะ ดังนั้นทำไงคะจ้างเรียนค่ะมาเป็นพนักงานเรามาเป็นทีมงานเราค่ะเราก็มีการจัดอบรมในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยแล้วก็ลงพื้นที่ไป ว่าบ้านไหนสนใจยังไงบ้างนะคะแต่เรากลับเจอปัญหาว่าเขาไม่อยากปรับเปลี่ยนพื้นที่ของเขาเราก็เลยปรับพื้นที่ของเราเนี่ยแหละค่ะรับรอง USDA ทุกอย่างแล้วเราก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมาปลูกในพื้นที่ของเราแล้วก็เราก็มีตลาดรับซื้อให้ แล้วก็สำหรับเกษตรกรไหนที่เขายอมที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่เราก็ลงไปสอนแล้วก็ให้แนวความคิดของเขาแต่นั่นคือความตั้งใจของเราที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ สุดท้ายเขาก็สามารถเอากลับไปทำในบ้านของเขาเองได้
เราก็ได้ความรู้จากตรงนี้เราก็ไปทำที่สวนที่ไร่เรา แล้วก็ปลูกผัก อินทรีย์แล้วก็มาส่งขายให้ร้านอาหารที่ไร่ค่ะ
แต่เขาต้องขยันเขาต้องอดทนทำงานประจำด้วยมีแปลงหลังบ้านเขาเอง แล้วเขาก็เก็บเป็นบัญชีเขาบอกว่าเนี่ยเขามีเงินเก็บแบบเป็นหมื่นเลย เราไม่รู้หรอกค่ะว่า ในอีก10 ปีข้างหน้าโลกเราจะเป็นยังไงแต่เราเห็นเลยว่าคนสมัยก่อนแข็งแรงแค่ไหนเราเองในฐานะที่เป็นคนปลูกเราอยากจะให้ของที่สุขภาพดีและปลอดภัยกับคนกิน แม้ว่ามันจะโตช้ากว่าแม้ว่ามันอาจจะได้เงินน้อยกว่าเนี่ยเรากล้าพูดว่ามันปลอดภัยอ่ะกินให้ดูได้เลย เราอยากให้เกษตรกรเห็นว่าเขากำลังให้ยาพิษหรือเขากำลังทำอาหารให้เป็นยาให้กับผู้บริโภค
ปกติเป็นคนที่ไม่กินผักสดเลย แต่พอได้มาทำงานในไร่รื่นรมย์ถึงได้รู้ว่าผักออร์แกนิกจริงๆแล้วอ่ะเขาหวานเขากรอบทำให้เราอ่ะชอบ กินผักสดที่เรามั่นใจ 100% ว่า เป็นออร์แกนิก
ที่นี่เรามีเป็นระบบอินทรีย์ระดับประเทศก็คือ Organic Thailand แล้วก็ระดับสากล การที่เราไปทำระดับสากลทำเพื่ออะไร ทำเพื่อเราจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การที่คุณจะเข้ามาอยู่ในทีมงานเรา เราไม่ได้ต้องการให้เขามาเสิร์ฟอาหาร แต่เราต้องการให้เขามาเรียนรู้ชีวิต แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็มีทักษะ ที่จะติดตัวเขาไป แม้ว่าเขาออกจากที่นี่ไปเนี่ยเปิ้ลไม่สามารถเอาทักษะเขากลับคืนมาได้
เราได้ทำหน้าที่ในแผนกอื่นๆอย่างสวนนะครับ เซลล์นะครับไปขายของต่างพื้นที่นะครับทำให้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับในการพัฒนาเกษตรของตัวเองครับทำให้ชีวิตที่ดีขึ้นครับ
เรามองว่าเราจะ พัฒนาในส่วนทั้งบุคลากร ในส่วนทั้งระบบการปลูกอินทรีย์ให้ดียิ่งขึ้นไป เรามองว่า มันไม่มีวันสำเร็จแต่เราอยากจะทำยังไงให้ดีที่สุดในแต่ละวัน และเราอยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าการปลูกแบบระบบอินทรีย์ มันสามารถสร้างอาชีพได้จริงๆ ก็พยายามจะขับเคลื่อนชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะการตั้งบริษัทที่เป็น Social Enterprise บริษัทที่ไม่ได้มีกำไรสูงสุด ก็สามารถอยู่ได้อย่างมีกำไรอย่างพอประมาณ ทุกคนทุกฝ่ายมีความสุขไม่ว่าจะเป็นคน สิ่งแวดล้อม แล้วก็ธรรมชาติ การที่เอาคุณธรรมมาอยู่ในการบริหารจัดการทำให้เป็น รูปธรรมเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ แล้วก็มันสามารถทำให้เป็นธุรกิจได้ค่ะ
Be strong เข้มแข็ง Be brave กล้าหาญ Be humble อ่อนน้อมถ่อมตน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เฮ้